ที่น่ารักมากๆลูกสาวนะคะ ทางออกเลยค่ะ <laughs> เอ้ยคุณย่านี่นะ เอาคลิปลูกสาวมานะคะ ไม่ได้เปิดเสียงเอาแต่คลิปนะคะ น่ารักน่ารัก มาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ น่ารักจริงๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนแชร์ไว้ก่อนนะคะเนาะแชร์ไว้ เก็บความน่ารักของลูกสาวมาฝากแม่ๆตลอดนะคะ สวยน่ารักนะคะ ไม่ว่าอยู่ในอิริยาบถไหนนะคะ สาวน้อยคนเก่งขอบคุณเฟซแม่เล็กนะ <laughs> คุณย่านะ <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ <laughs> น่ารักมากๆนะจ๊ะ น่ารักมากๆ <laughs> คุณย่ามีหลายเฟซนะคะเนาะ ก็น่ารักทุกคนเลย เพื่อนก็จะเป็นคนที่รู้จักนะคะ บางคนไม่รู้จักเขามาขอเป็นเพื่อนเราไม่รับนะคะเนาะ ส่วนมากก็จะรับคนที่รู้จักนะคะ ยิ่งผู้ชายนางไม่รู้จักนางไม่ได้รับเด้อ <laughs> ก็ไม่เหงาเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักจ๋านะคะ เรามีเพื่อนได้คุยได้นี่นะคะ แต่ผู้ชายแอดมาส่วนตัวนางไม่เอานะ ดูลูกสาวน่ารักมากนะคะ น่ารักที่สุดเลยจริงๆ <laughs> ดูความน่ารักดูไปยิ้มไปยิ้มที่สดใสสวยงามนะคะ ดูแล้วทำให้แม่มีความสุข <laughs> มากๆนะคะ นางน่ารักนะคะเนาะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ น่ารักที่สุด <laughs> สาวน้อยวัยใสนะคะ น่ารัก ดูแล้วก็ยิ้มไปนะคะ <laughs> ดูไปยิ้มไปมีความสุข <laughs> เป็นคนที่สดใสอะ แค่รอยยิ้มก็ทำให้แม่มีความสุขนะคะ FC มีความสุขเป็นที่รักแล้วนะคะ <laughs> น่ารักมากๆค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องเติมแต่งนะคะ ความน่ารัก มาจากข้างในของหัวใจนะคะเนาะ ไม่มีใครไม่มีแบบ คนนี้ต้องให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างเงี้ย ลูกสาวก็จะออกมาจากข้างในของเขาจริงๆนะคะ มาจากข้างในจริงๆของหัวใจนะคะ ดูแล้วสุดน่ารัก น่ารักจริงๆนะจ๊ะ <laughs> ดูไปก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขตามนะคะ เอาภาพที่น่ารักมาให้แม่ๆ FC แฟนคลับรับชมนะจ๊ะ <laughs> ดูไปก็ยิ้มไปค่ะแม่ๆ ดูไปยิ้มไปน่ารักมากๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เอาความน่ารักของลูกสาวนะคะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานนะคะ น้องแอ้มชลธิชา คนสวยน่ารัก มีเสน่ห์ ยิ้มมีเสน่ห์นะคะ สวยทั้งกายและสวยทั้งใจ ขอบคุณสำหรับแม่ๆ FC ที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณย่าจันหอมสตอรี่มากๆ นะ